สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิด การขาย Suzuki Jamma นะครับ Suzuki Jamma เนี่ยเป็นรถ ต้องบอกว่าเป็น rare item ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ ออกมาตั้งแต่ปี 2006 แล้วก็ยัง คงครองนะครับครองตำแหน่งรถที่ดีไซน์สวยนะครับ รูปทรงเหมือนยานอวกาศนะครับ แค่เดิมๆเนี่ยขับไปไหนก็มีแต่คนมองแล้วคันนี้นะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ เป็นส้ม ไม่มันไม่ออกเป็นส้มนะออกเป็นทองทองเมทัลลิก รถก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ เป็นปกติของรถสีเดิมนะครับ รถสวยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าว นะครับ เอาเป็นว่า เก่าไม่เก่าดูสติกเกอร์ได้นะครับ ตั้งแต่ 2008 นะครับ ออกจากที่ร้านไป นะครับคันนี้ใส่ชุดโหลดหน้าหลังนะครับ แล้วสังเกตได้ว่าล้อหลังเนี่ยจะหุบขึ้นไปข้างบน รถจะเตี้ยมากนะครับ รุ่นนี้ต้องขี่เตี้ยๆครับถึงสวยครับ ไฟท้ายนะครับ ในส่วนของ มาตราวัดจะมี4ช่องด้วยกันนะครับ เป็นน้ำมันนะครับ ความเร็ววัดรอบ แล้วก็ในส่วนของความร้อน คันนี้วิ่งมาที่ 35,647 กิโลนะครับกุญแจนะครับเป็นชิปครบ2ดอกนะครับ มีสำรองให้เรียบร้อยแล้ว ท่อเนี่ยเปลี่ยนเป็นของเดวิลนะครับ ท่อตรงรุ่นนะครับเป็นของเดวิล เดวิลของฝรั่งเศสนะครับ สมัยก่อนเดวิลยังเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสอยู่นะครับ ตอนนี้มี แต่สติกเกอร์ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันหายไปแล้วนะครับท่อมีบุบบ้างนะครับ ขับนุ่มๆนะครับ นุ่มๆสบายๆใต้เบาะนะครับ ก็เก็บของได้อีก นะครับ นี่หมวกกันน็อกผมเอง ว่าหาหมวกกันน็อกหายไปไหนอยู่นี่นี่เอง คันนี้นะครับเป็น อินไวซ์นะครับ พร้อมสรรพสามิตตัวจริงนะครับ เสียโดยที่ร้านผมในเมื่อสมัยก่อนเนี่ยร้านผมมีการรับเสีย สรรพสามิตที่ร้านอยู่แล้วนะครับ รถสมัยก่อนที่เป็น อินไวซ์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวโดนสรรพสามิตจับหรือยึดนะครับ คันนี้เสียมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ไปเสร็จตัวจริงไม่ได้เป็นสำเนานะครับ ไม่ได้เป็นตัวก๊อปปี้ ถ้าให้สวยคันนี้ผมต้องบอกว่าเอาไปทำสีใหม่นะครับ แต่คันนี้มันเป็นสีเดิมอยู่ เราก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับมันมาก ก็แค่ล้าง นะครับ จะมีรอยมีอะไรนิดหน่อยๆครับ ก็ถ้าทำสีใหม่ก็จะใหม่เลยนะครับ คันนี้ ผมขาย ไม่แพงต้องบอกว่าขายไม่แพง แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็รีเลย์สตาร์ทผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ระบบหัวฉีดลิ้นเร่งเนี่ยผมล้างให้ใหม่หมด นะครับ ก็ จะได้เป็น เอาไปใช้งานได้จริงจังนะครับ ไม่ต้องมา service อะไร นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมดูราคาให้ดีกว่า Suzuki นะครับ Suzuki Suzuki Gemma เดี๋ยวผมดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถหลายคันก็จะ งงๆหน่อย โอ โอเค คันนี้ผมขายให้ราคาที่ 75,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าถูกมากนะครับ กับรถ Suzuki Gemma 250 หัวฉีดนะครับ 75,000 บาท อันนี้เป็นช่องเติมน้ำมัน นะครับ แล้วก็มีเบรกมืออยู่ด้านนี้ นะครับ เกะซ้ายขวาใช้งานได้นะครับ ปกติ อันนี้มีช่องเก็บของ เก็บกุญแจเก็บอะไรเงี้ย กดไม่ออกซะงั้น ตอนนี้มันจริงๆมันแค่กดลงไปแล้วก็ดึงออก ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร กระจกเดิมให้สวยทำสีนะครับ รับรองได้ใหม่กิฟที่ร้านเราก็รับทำสีนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็มาดูรถได้นะครับ มาดูรถลองขับได้ เรามีวันตีเครื่องยนต์ 3 เดือนนะครับ ไม่จำกัดระยะทาง นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาขาตั้ง คู่ลงให้ดูดีกว่า จะได้ดูว่ามัน เตี้ยขนาดไหน ครับ คันนี้เตี้ยมาก แต่ว่ารถเตี้ยๆมันก็จะสวย ถอยมานิดนึง นี่ครับ ทรงได้เลยรถนะครับ ทรงสวยยาวเตี้ย ตัวนี้ชอบอย่างหนึ่งคือ ผมเคยซ้อนลูกเนี่ยไปทานข้าวเนี่ย ลูกผม4คน ผมคนหนึ่งแฟนอีกหนึ่ง <laughs> ยังซ้อนไปได้หมด ต้องบอกว่า <laughs> นั่ง6คนยังนั่งได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วตัว U-box ที่เป็นฝาด้านบนนี้ก็สามารถนั่งได้นะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่แข็งแรง นะครับ เบาะยาวขึ้นลงง่ายนะครับ รถจะเตี้ยมาก แล้วก็ผู้หญิงนะครับสบาย คนตัวเล็กความสูงไม่เกิน145ยังขับได้สบายเลยครับ ครับ ก็ถ้าสนใจก็ มาดูรถลองขับได้ที่ร้านตาเบิ้ลแล้วก็ที่แน่นอนนะครับ รถที่ร้านก็ยังมี ให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็ มาดูที่ร้านดีกว่านะครับ เห็นรถจริงจับรถได้ขึ้นคร่อมรถได้ สามารถจะ test ได้ในช่วงสั้นๆนะครับ ก็มี ที่ให้ test ลองขับดู โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับผม